สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องถาจอห์นสันนะครับ คลิปนี้นะครับผมเป็นรายการ The First Time คือการที่ผมจะมาทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นครั้งแรกของผมนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาทำการกินมะระครับ ทุกคนก็น่าจะรู้นะครับว่ามะระมันเป็นอะไรที่ขมมากๆ ขมแบบพ่อตายอะครับ ซึ่งผมต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเป็นคนที่ไม่เคยกินมะระเลยนะครับ ไม่ค่อยชอบกินผักครับ ผมจะไม่อ้วกเป็นอันขาด ผมจะฝืนกินเข้าไปอย่างน้อยหนึ่งคำก็ยังดีนะครับ เราก็ได้วัตถุดิบมาแล้วตรงนี้นะครับ ก็คือมะระของเรา ตอนนี้นะครับกิโลอยู่ที่ สี่สิบ บาท ซึ่งท่อนนี้นะครับมีน้ำหนักอยู่ที่ครึ่งกิโล ผมซื้อมาในราคา ยี่สิบ บาทนะครับ คลิปนี้มีการลงทุนนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อให้ผมได้เงิน ยี่สิบ บาทนั้นคืนมานะครับคุณผู้ชมครับ ขอเริ่มจากการดมกลิ่นก่อนนะครับคุณผู้ชม อืม แค่กลิ่นก็รู้แล้วนะครับว่าขมไอสัตว์ โอเค มา โอ้โห โอ้ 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 เฮ้ย กลืนไม่ได้ว่ะ แป๊บนึง ว่ากูกลืนได้ แต่ตอนนี้คือในร่างกายมันไม่อยากให้กูกลืนเข้าไป ทำใจกลืนนะโอ้ยแม่กลืนไปนิดเดียวเอง อุ้ยโคตรขมเลย ทำใจแป๊บนึง อึ๊บนี่นะคือกลับไปนะครับทุกคนคำนี้ ยากนะ อ๋อขม ทำใจกลืนกูว่ากูกลืนได้ว่ะไอ้หาสู้ๆไอ้เหี้ยแต่สองหมื่นซับแล้วมึงก็กลืนง่ายแค่นี้ โอ้ยขมยังวะเอา น้ำเปล่ามันคือน้ำเปล่าน้ำเปล่าน้ำเปล่า เอ้ย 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 อ้า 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 โอ้ยโคขมเลยสัตว์ตอนแรกคิดไว้ว่าจะกินประมาณหนึ่งส่วนสามของลูกกันนะ แต่นี่แค่คำเดียวก็คือแบบไม่ไหวแล้วครับทุกคน เป็น the first time อี พี แรกที่ใช้ได้เลยนะ ผมขออีกแค่สักหนึ่งคำนะครับทุกคนครับ โอ้ยเหี้ยแค่คิดว่าจะกินอีกคำกูต้องทรมานเมื่อกี้อีกรอบหรอวะ รอบนี้ผมจะตั้งใจกินนะครับ จะเอาแบบว่าไม่มีเสียงจะเคี้ยวกรึบกรึบกรึบและกลืนเลยนะครับทุกคน ไป อืม โอเคครับทุกคนอุ้ยเกือบเมื่อกี้มีเกือบนะครับเกือบอ้วกอ่ะโอเคผมกินได้นะครับทุกคนครับเย็ดเคไอ้เหี้ย โอเคถ้าเพื่อนๆชอบรายการ The First Time แบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับว่าอยากให้พี่ถาทำอะไรนะครับก็ลองคอมเมนต์บอกได้เลยไม่ว่าจะเป็นครั้งแรกของทุกคนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ทุกคนเคยทำและคิดว่าพี่ถาไม่เคยทำแน่ๆมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่นะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับถ้าพี่ถาถูกใจไหนพี่ถาจะยกชื่อเราขึ้นมาพูดแล้วก็จะไปทำตามที่น้องๆขอมานะครับผมโอเคแล้วเจอกัน The First Time Part หน้าครับบ๊ายบาย เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวไปทำอะไรยัดไส้ต่อนะครับทุกคน